วันนี้มาเจอกันหลังร้านนะครับ อันนี้แปลงทดสอบนะครับ ตัวนี้เราจะลงเข้านาปัง แล้วก็แถวด้านนู้นน่าจะเป็นข้าวโพดนะฮะ ฝั่งโน้น ก็จะเป็นมันนะครับ เราจะมาปลูกเพื่อทดลองทดสอบนะครับ แนวยกร่องของเรานะครับเนี่ย นี่แปลงข้าวโพดนะครับ ความห่างระหว่างร่อง ก็อยู่ที่แปดสิบเซนนะครับที่เราเซต ส่วนที่ใช้อยู่นี้นะครับก็คือตัว จะเป็นรุ่น เก้าเก้าศูนย์ Pro นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ทีนี้เราถอดชุดโรตารี่ออกฮะ เหลือแต่ชุด อ่าอะไรนะชุดไอ ชุดเดินครับ แล้วก็จะใส่ตัวผานแหวกนะครับ เพื่อจะยกร่องนะครับ แหวกร่องยกร่องเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ ตรงไม่ตรงอยู่ที่ฝีมือนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่รถ ก็จะก็จะให้ทำง่ายก็ หาเชือกดึงนะครับ แล้วก็เป็นไกด์ไลน์ให้เรานะครับ นี่ฮะ อันนี้เราก็ เอ่อ เราก็ลงงานครั้งแรกนะครับ แล้วก็เช็คกันครั้งแรก ซ้อมเอาง่ายๆนะครับ เราซ้อม เพื่อเช็คอุปกรณ์ตัวผานแหวกทำงานดีไหมนะฮะ แล้วตัวรถทรงตัวยังไงนะครับ ส่วนรถตอนนี้เราใช้เกียร์โล เร่งเครื่องไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยสวยงามอย่างนี้เลยครับ เราก็จะหยอดข้าวโพด ตามร่องนี้นะฮะตัวหยอดข้าวโพดก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเสียบเข้าไปตัวนี้นะฮะตัวอุปกรณ์ตัวใหม่ของเรานะครับ หัวหยอด ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็เราก็จะหยอดเสร็จเราก็จะปล่อยน้ำนะครับ ลงตรงนี้ก่อน พอขึ้นเสร็จ พอต้นขึ้นแล้วก็จะหยอดปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ต้นสูงประมาณสัก สิบห้าวันถึงเดือนหนึ่งแล้วก็จะสเปรย์ด้วยสปริงเกอร์นะครับ อย่างนี้ฮะสวยงามครับตามท้องเรื่องครับ อันนี้คือมาลองงานจริงเลยนะฮะ อันนี้อีกคนนึงนะครับ เอาไปเลยเปลี่ยนมือตาลีมาก็ หวานไปเข้าไปแทนเลย ให้ตรงเราขึงเชือกก็ได้หวานจะได้ง่าย มัวแต่เล็งนะฮะก็คงยังไม่เสร็จนะครับวันนี้ คือมือใหม่นะครับต้องซ้อมกับเข้ากับเครื่องนะครับ ต้องเล็งให้ตรงนะครับ อย่างนี้เลยฮะจะสวยงาม ทุกอย่างต้องฝึกนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่เครื่องเครื่องมันเดินไปคนก็ต้อง control เครื่องให้ได้นะฮะ อ่าแล้วใส่หยอดตัวหยอดไป ส่วนน้ำนะครับเราจะขุดสระข้างท้าย ท้ายไร่นะครับท้ายแปลงนะเพื่อจะหล่อเลี้ยงหล่อหล่อเลี้ยงพวก งานที่เราเพาะปลูกทดสอบนะครับ แปลงแปลงนี้ก็จะไล่ทำไร่ข้าวโพดนะครับลงไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แปลงนู้นก็เหมือนกันฮะติดถนนก็น่าจะเป็นข้าวโพดเหมือนกันนะฮะ ฝุ่น เบอร์ติดต่อด้วยครับเบอร์โทรศูนย์เก้าเก้านะครับศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์แปดห้านะฮะ มาแล้วครับ ตรงไม่ตรงอยู่ที่ฝีมือนะครับ เดี๋ยวว่า มาเนี่ย รถนิ่งใจนิ่งมันก็จะตรงเองนะฮะ มาแล้วครับพี่น้อง เครื่องยนต์ดีเซลนะครับมากับล้อแท็ก ถ้าเป็นล้อเหล็กล้อยางนี่จมไปนานแล้วครับไม่มีการ ที่จะอยู่อย่างนี้ได้นะฮะ
นั่นนั่นหน่อยหนึง
นี่ฮะ อยู่ที่ฝีมือนะครับตรงไม่ตรง มันมีสองอย่างครับ ตรงดิ่ง กับตรงเป๋ แต่ถ้าผมทำเนี่ยน่าจะเป๋ครับ
ต้อง
แต่ว่าถ้าเป็นเซียนแล้วก็จะตรงอย่างนี้นะฮะ หยอดง่ายดูแลง่ายนะครับ
ไปมันก็ติดตรงไปเรื่อยๆตอนนี้มันนั่นอยู่มันกำลังครอบครอบ
ลงน้ำครับ นะฮะ ตรงดิ่งนะครับเนี่ย
ไม่ไม่มันจะไปเป๊ะโลดมันบ่ได้แล้ว
ซ้อมซ้อมนะครับแปลงซ้อม อาจจะไม่สวยไม่เป็นไรนะครับแปลงแรกลงงานครั้งแรก แต่ถ้า เริ่มเป็นงานนะครับสวยแน่นอนดิ่งครับตรงดิ่งเลยนะ อันนี้ร่องแรกนะครับ มือนิดนึง นี่จากผู้เชี่ยวชาญนะครับลงครั้งแรกนะฮะ ถ้ามีฝีมือจะตรงอย่างนี้มืดนิดหนึ่งนะฮะ โอเคเริ่มเลยนะหวานล่องอ่ะ หวานล่องไหม
เอาเอาแมสมาหน่อย ไปห้อยเอาหนอนห้อย ไปเรียก ไปนะ
อันนั้นตอนนี้เริ่มนิ่งแล้ว ได้สักเป๊กก็คงแบบนิ่งกว่าเดิม อันนี้ไอ้นนท์อ่ะไอ้นนท์ทำอ่ะหวาน อันนี้นนท์ทำอ่ะมือโปรอ่ะนิ่งเดียงเทียงเละเลย
ตอนนั้นทำไมไม่ลุกอันที่สามไม่ลุก
มันบางทีมันกด
ต้องกด
อ่า กดลง ดึงขึ้นบ้างมันแล้วแต่สภาพดินไงไม่ใช่ว่า มันต้องลงเยอะหรือลงน้อยมันอยู่ก็อยู่ที่เราด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเท่านี้แต่ถ้าใช้คนนะครับ โอ้โหไม่เสร็จนะครับงานเนี้ย ในใช้เครื่องแป๊บเดียวครับทุ่นแรง
มันปั่นเข้าได้ไหมเนี่ย เอายาก
ได้ได้ได้ ส่วน ถ้าเราทำเสร็จปลูกเสร็จรดน้ำมีหญ้าขึ้น ก็จะเอาตัว รุ่นเก้าเก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ครับ ไปทำรุ่นอีกทีหนึ่งนะฮะ ทำเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ถ้าจะตัด ก็เอาตัวหัวตัดหัวเก็บข้าวโพดนะครับใส่ตัวเก้าเก้าศูนย์ Pro ตัวนี้ไป คือพูดง่ายเครื่องเดียวจบเครื่องแม่แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เสริมเข้าไปนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะตรงนะครับจะมืดหน่อยนะครับกล้อง ตรงดิ่งเลยท่านตัวนี้ ร่องแรก ถ้าคนเป็นคนเก่งก็อย่างนี้ฮะ ม้วนเดียวจบม้วนเดียวตรงนะครับ
ถ้าไม่อยากให้ขนต้องเอาสเปรย์
เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวทำงานก่อนนะครับ